โอ้โห พี่ศิระไปเปิดตู้เซฟดูหน่อย
อา
ตังอ่ะ
ค่ะ
มีคนจะทวงตังพี่ศิระนะ มีทั้งคนทวงตังมีทั้งคนซ้ำเติม
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาทวงตังหรือซ้ำเติมก่อนดีนะฮะ
เอาซ้ำเติมก่อนก็ได้ค่ะ
เอาซ้ำเติมเอา
แน่นอนก็คือคนร้องนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้พี่เบิ้มก็ถามว่าเสรีรวมไทยจะส่งเลือกตั้งซ่อมหรือเปล่าไปแข่งในพื้นที่หรือเปล่า
ตกลงไงส่งไหม ฮะ
ท่านตอบแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อดูคะแนนเลือกตั้งครั้งก่อนเสรีรวมไทยเนี่ยอยู่ลำดับที่5หากส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งเดี๋ยวคะแนนของเสรีรวมไทยก็จะไปตัดกับพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยทำให้เหมือนฝ่ายค้านเดี๋ยวมาปะทะกันเองเพราะฉะนั้นนะคะยอมที่จะไม่ส่งคนลงในเขตนี้ค่ะ ไม่ส่งนะคะสรุป
เหตุ ผลฟังไม่ขึ้นนะครับ
ก็ไปตัดคะแนนพรรคเดียวกันแบบพรรคฝ่ายค้านด้วยกันฟังไม่ขึ้นเหรอคะ
นะฮะ ใช่ไหมฮะ ฟังไม่ขึ้นเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาก็บอกว่า ผมก็ส่ง
ค่ะ
ก้าวไกลใช่ไหมฮะเขาคนก็ถามนักข่าวก็ถามว่าเอ้าส่งก้าวไกลเนี่ยก็ไปตัดคะแนนกับเพื่อไทยใช่ไหมคุณพิธาก็บอกว่าก็ไม่เกี่ยวกันเนี่ยครับใช่ไหมการเลือกตั้งเนี่ยก็อยู่ที่ประชาชนจะเลือกใคร
ค่ะ มันไปตัดเพื่อไทยค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเสรีพิสุทธิ์ถ้าไม่มีคนก็บอกตรงๆว่าไม่มีคนนะฮะอย่ามาบอกว่ามันจะตัดคะแนนกันไม่มีคนก็บอกตรงๆครับนะฮะแหมไม่ต้องพูดเอาหล่อหรอกว่า <laughs> ไปตัดคะแนนเขา
อ่า
พูดตรงๆนะไม่อยากจะไปอย่างนู้นอะไรกับใครนะ ก็เราคนเรามันต้องมีประสบการณ์ที่จะเข้าใจ
ครับ
ตอนสมัยเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางเพื่อไทยส่งไม่ได้ก้าวไกลส่งไม่ได้หรือผมในฐานะพรรคฝ่ายค้านที่เป็นลงพรรคเดียวคะแนนของเพื่อไทยก้าวไกลจะไปไหนล่ะ
ครับ ครับ
มันก็พุ่งมาที่เสรีรวมไทยหมดจากเคยได้ 2,000 กว่าเป็นเกือบ 40,000 นะคือถ้าให้พรรคเดียวลงนะคะแนนมันจะ
ครับ
นั่นมาพอมาสมุทรปราการนะครับ ดูคะแนนพรรคฝ่ายค้านและเพื่อไทยเขาที่1ก้าวไกลที่2 ของผมที่3นะ
ครับ ครับ
ผมก็บอกเพื่อไทยบอกก้าวไกลผมไม่ลงนะที่สมุทรปราการ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคะแนนมันตัดกัน
ครับ
นะครับผมอยากให้ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
นะได้ชนะตรงจุดเนี้ยจุดไหนก็ได้นะหมายความว่า
ครับ ครับ
ในการเลือกตั้งพรรคฝ่ายค้านชนะเสียงจะได้สู้กับรัฐบาลในสภาได้เพราะฉะนั้นผมไม่ลงนะ
ครับ ครับ ครับ
บอกก้าวไกลน้องไม่ลงได้ไหมผมอะนะแฟร์ๆอย่างเงี้ยให้เพื่อไทยก็ไปเถอะในฐานะเขาที่แชมป์เก่า
ครับ ครับ
นะก้าวไกลก็ไม่ยอมก็เป็นเรื่องของเขาอะนะ
ก้าวไกลไม่ยอม ก้าวไกลเขาส่งลง
ไม่ยอม ก็ส่ง
แล้วตกทั้งคู่เลยใช่ไหม
ที่ผม ส่งไปแล้วนะ พอส่งก็แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เห็นว่า ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วมึงส่งมาแล้วเนี่ย ผมจะนั่งอยู่ที่ไหนผมเลยส่งผมไปวัดคะแนนดูด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
นะ ผมส่งหลังจากที่สองพรรคนั้นตัดสินใจลงแล้วนะครับ
ครับ
แล้วพอลงสู้ผลก็ออกมา อ้าวพลังประชารัฐก็เลยได้ที่หนึ่งไป เพื่อไทยที่สอง
ครับ ครับ
ไอ้ก้าวไกลที่สามผมที่สี่เนี่ย
ครับ
แล้วพอเอาคะแนนมารวมกันนะ
ก็ชนะ
เพื่อไทยชนะ
ถ้าฝ่ายค้านรวมกันคะแนนก็ชนะ
ใช่ก็ส่งยอมเสียสละซะหน่อย
ครับ
นะครับเพราะงั้น
ครับ
ถ้าใคร มีที่หนึ่งแล้วก็ให้เขาลง
ครับ
ตัวเองก็ช่วยหนุนไปอย่าไปคิดว่าสสพรรคตัวเองได้ไม่ได้สสพรรคนั้นจะได้นะ
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยสมุทรปราการก็เป็นอย่างนั้นไปไม่ได้
ครับ
ส่วนนครศรี ผมก็ลงไปวัดคะแนนผมด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าเพื่อไทยก็ไม่ส่งก้าวไกลก็ไม่ส่งใช่ไหม
ครับ ดังนั้นบทเรียนจากหลาย ๆ ที่ เมื่อก้าวไกลเพื่อไทยเขาลงไปชนกันเองในเขตหลักสี่สุดท้ายตกทั้งคู่ วิเคราะห์ได้ดังนั้นไหมครับ ข้ามช็อตได้ดังนั้นไหมครับว่าตกทั้งคู่
สูสีนะครับถูกไหมแต่ถ้าก้าวไกลไม่ลงนะ
ครับ ครับครับ ช
มันขาดลอยเลย
นะขาดเลย โอเค
นะครับ นะครับ